วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคนะผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ Roblox Map ของ Blox Fruits นั่นเองนะครับผมสำหรับในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำการ spoil นะครับแล้วก็มาพูดคุยกับดาบทั้ง 2 ดาบในอัปเดตหน้านะครับผมหรือว่าอัปเดตที่ 17.3 part ที่3เนี่ยของเราเนี่ยมันจะทำให้ 2 ดาบนี้รวมกันได้นะครับแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขในการรวมนิดหนึ่งนะอันนี้ก็ในที่สุดก็จะได้รวมกันสักทีนะครับเพราะว่าไอ้ดาบเล่มนี้ก็เข้ามาสักพักแล้วนานมากแล้วนะไอ้2เล่มนี้นะครับสำหรับวิธีการ รวมดาบเนี่ยเราต้องไปดูกันอีกทีตอนอัปเดตนะครับผมแล้วก็วิดีโอนี้สำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอรบกวนฝากกดไลค์ก็เรื่องหนึ่งทีกันด้วยนะครับผมเมื่อวานพักนะไม่ได้ลงคลิปโอเควันนี้ก็จะมาทำเกี่ยวกับ Blox Fruits นะครับผมทุกคนก็ตอนนี้ก็น่าจะมีหลายๆคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอกันนะแล้วก็กลับมาฟาร์มกันบ้างแล้วแหละสำหรับตัว Blox Fruits นี้นะครับซึ่ง Blox Fruits เนี่ยเวลตันจะอยู่ที่ 2,300 นะครับผม 2,300 แน่นอนว่าผมก็ฟาร์มตันไปที่เรียบร้อยแล้วก็รอนะครับผมก็คิดว่าอีกประมาณสักเดือนหนึ่งไม่ก็อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะแบบว่าอัปเดตแล้วนะครับก็ต้องรอติดตามกันดูนะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็ที่บ้านผมเนี่ยมีน้องติดโควิดนะฉะนั้นผมอาจจะติดก็ได้นะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กันแล้วก็แบบว่าอยู่ในบ้านเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับถ้าผมหายไปหลายวันนะครับแปลว่านั้นผมติดโควิดนะผมก็ต้องรักษาตัวนะครับทุกคนก็ต้องรอดูกันว่าติดไม่ติดแต่ผมคิดว่าผมคงไม่ติดหรอกเดี๋ยวขออนุญาตไปดูหน้า Discord หน้าเว็บไซต์เขาดีกว่านะครับว่าตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วนะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตา skill แล้วก็อะไรเงี้ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับผมทุกคนครับตอนนี้นะครับผมอยู่ในหน้าจอของ Twitter ของ Lipinda นะครับตอนนี้ก็ได้ทำการนะครับปล่อยมานะ10 วันที่แล้วนะเขาก็บอกว่าที่เขาสัญญาไว้นะครับว่าถ้าอันนี้นะครับรูปนี้นะถึงหัวใจเนี่ยประมาณ 20,000 หัวใจเนี่ยเขาจะปล่อย sneak peek ที่บอกว่าสุดยอดมากก็คือ weapon ในอัปเดตหน้านั่นเองนะครับก็อาวุธในอัปเดตหน้าและเขาก็ปล่อยมาครับทุกคนปล่อยมานะแค่วันเดียวเนี่ย 20,000 แล้วเขาบอกว่าไอ้ดาบนี้นะครับผมดาบคู่อันนี้นะเป็นระดับของ mythical นะครับผมทุกคนก็คือชื่อว่า Cursed Dual Katana นะครับหรือว่าดาบต้องสาบนะแต่ว่าจริงๆอ่ะไอ้ดาบผมขอซูมเข้ามาแล้วกันคือไอ้ดาบเนี้ยนะครับผมมันคือดาบของโอเด้งแน่นอน 100% แหละเท่าที่ผมดูนะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นโอเด้งแบบ 100% นะครับแล้วก็ตัว skill เนี่ยเป็น skill ที่โอเด้งใช้ด้วยผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะอันนี้เอฟเฟกก็จะเป็นสีแดงนะครับเป็นฮาคิแน่ๆนะครับก็ชื่อย่อของมันจะชื่อว่า CDK นะครับหรือว่า Cursed Dual Katana นะครับระดับ Mythical นะครับหรือระดับ Mythic นั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ได้เปิดเผยชื่อ skill เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับผมแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะ skill X ซึ่ง skill Z เนี่ยผมยังไม่รู้นะว่า skill Z นั่นคืออะไรแต่ว่านี่คือท่าที่เขาใช้นะนี่คือน่าจะเป็น skill X แหละท่าที่เขาใช้นะครับอันนี้คือเขาปล่อย leak มาแบบว่าโคตรเท่และเท่มากผมไม่รู้ว่า skill ของเขานั้นไกลขนาดไหนแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันไกลมากนะครับทุกคนมันเหมือนแบบว่าพุ่งมาไกลมากๆหรือว่าจะเป็นแค่ แค่ยืนเฉยๆอยู่ใน Roblox Studio หรือเปล่า แล้วทำแบบว่า skill แอคแอคไปอย่างงี้นะ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเขาบอกว่าอาวุธชิ้นนี้นะจะแบบว่าทรงพลังมากๆนะครับ แล้วก็จะอยู่ในสถานที่ใหม่ โดยจะปลดล็อกแบบว่ายากมากๆก็คือเป็น puzzle นะครับ ใครที่จะเป็นคนได้คนแรกนี่ก็ยังไม่รู้นะ คนที่จะเจอ secret คนแรกนี่คือยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าอัปเดตนี้ยังไม่ปล่อยออกมา ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ได้พูดมาสักพักแล้วว่าเขาจะทำดูโอคาตานะนะครับ เป็น curse นะ สรุปคือเขาก็ทำมาจริงๆ แล้วปล่อยมาจริงๆนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าตัวอัปเดตเนี่ยจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับเกาะเค้กหมดเลย สรุปคือมีดาบโอเด้งมาด้วยนะครับ ก็นั่นแหละในอัปเดตที่ 17.3 เนี่ยก็ทุกคนก็จะได้เห็นอัปเดตใหญ่มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนแอนิเมชันเปลี่ยนดาบ ผลปีศาจหรือ map ต่างๆ อะไรเงี้ยนะครับ ทุกอย่างใน Blox Fruits เนี่ยจะถูกปรับให้มันดีขึ้นแบบมาก ๆเลยนะครับทุกคนอันนี้ผมก็หวังว่ามันจะค่อนข้างเล่นสนุกเหมือน Grand Piece นะครับผมหวังว่ามันจะสนุกเหมือน Grand Piece คือ Grand Piece อะมันสนุกเว้ยแต่ว่าผมว่ามันฟาร์มยากไปหน่อยฟาร์มง่ายเหมือน Blox Fruits เพราะมันสนุกดีนะครับแต่ว่าการ PVP เนี่ยผมว่า ทาง Grand Piece มันสนุกกว่านะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทุกท่านคิดเห็นกันอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันดูนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็น leak นะครับผมทุกคนน่าจะมีแค่ภาพเดียวผมก็จะทำคลิปสั้นๆแค่นี้แหละนะครับอันนี้นะครับเป็นท่าของโอเด้งเลยนะครับแล้วก็ดาบคู่นะครับแต่ว่าเท่าที่ดูตรงนี้นะอันนี้น่าจะเป็นเผ่ามิงเพราะมีหูขึ้นมานะครับทุกคนก็ต้องมารอดูกันเนี่ยมีหางขาวๆตรงนี้ด้วยนะก็ต้องมารอดูกันว่าตัวเผ่ามิงเนี่ยมันจะเอาเข้ามาแบบจริงๆหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะใช่แหละเพราะว่าเขาเขียนไว้แล้วนะครับว่ามันจะมีเผ่าใหม่ที่ awake ได้นะครับทุกคนซึ่งวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสั้นๆนะมีมาแค่นี้แหละเพราะว่าจริงๆก็อยากจะให้ทุกคนดูเยอะๆนะแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าผมเคยทำไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดต leak ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผลปีศาจ เอฟเฟกต์ใหม่นะครับผมหรือว่าเขาเรียกอะไรการจัดผลปีศาจ แดดอะไรเงี้ยคือเขาเนี่ยอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ก็ต้องรอดูกันนะครับทุกคนโอเคฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe กันด้วยในวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรของ Blox Fruits ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม